วันนี้ทำ full ยูไนเต็ดกับ full อินเตอร์ให้จบ
ลูนี่ moment ไหมแต่แพงมากอันนี้สามสิบสามล้านนี่คือ
อืม
big deal เลยนะฟุตบอลจริงคือ big deal เลยนะ
เออ
โอ้โหถ้าเคนบวกแปดนะเจ๊ผมดูอยู่ผมดูหวดเมื่อไหร่ถ้าเจ๊ติดก็คือ
ตีบวกแม่งเลยไหม ได้ ถ้าได้ก็คือกรีดอ่ะ
เอานะร้อยร้อยล้านล้านทำทีมแล้วก็พังทีมเจ๊ปิดตาไหมอ่าโอเค ไปแล้วครับ
สวัสดีจ้ะ แก่เกินเกมเจออีกเช่นเคยกับไอ้คนทรยศชาติ ไอ้เด็กนี่แหละคุณประเทศ ไอ้คนขายชาติ จุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนๆช่องเจ๊ดำ
นี่มันเพิ่งลงเครื่องมาเลยนะ
มาเลยคือบินตรงมาเลยจากดอนเมืองคิดถึงไงเห็น
คิดถึงกูแหละ เพราะกูไปเกาหลีมึงก็อยู่ห้องกูทุกวันเลย
ดูเขาเรียกว่าดูบอลได้ทุกคืน
และเช้าก็ลากกูไปกินอาหารเช้าแต่เช้าแล้วขึ้นมานอนตื่นสี่โมงทั้งคู่
อาหารเช้า ไม่คือคือเขานัดกันเที่ยงเราบอกไม่ไหวอะเราคิดสี่โมง
เออ สี่โมง สี่โมงค่อยเจอกันอ้าววันนี้ได้จุ๊บๆมา
ครับ ครับเจ๊
วันนี้ภารกิจของเราเนี่ยคือต้องทำ
ครับ
full ยูไนเต็ดกับ full อินเตอร์ให้จบ
ก็คือสองทีมใน
สองทีมเนี้ยให้จบ
ได้
เพราะว่าอย่างอินเตอร์เนี่ยมันก็ยังขาดโกยังขาด
ขาดเยอะอยู่อ่าหลายตัวอยู่
อะไรอะไรตัวอยู่ ส่วนยูไนเต็ดยังขาดบูโน่
ขาดแบ็คด้วยเห็นเห็นเจ๊ใช้เด็กเดียโก้ดาโลอยู่อชหอใช่
อ่ะแบ็คอ่าใช่ ไอชิบหายนี่แหละ
ที่หายดาโลเปิด
เออเนี่ยเดี๋ยววันนี้เอา full ยูไนเต็ดกับ full อินเตอร์ให้จบ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวสอนหน่อยมะ trick นู่น
ได้อ่าได้ได้
trick นี่เพราะว่า ล่าสุดไปมึงก็เห็นนี่กูโดนยิงต้องหกลูก
เออ เฉือนไงไม่แต่เจ๊ทำให้นักแข่งอย่างวันเดอร์ศูนย์แปดยิ้มได้นะคือเขาแข่งทั้งทัวร์เขาไม่ยิ้มนะแบบขนาดเขาเป็นแชมป์เขายังไม่ไม่มีรอยยิ้มเลยนะ
เออ เออ ใช่ อ๋อมันมายิ้มตอนกูโดนหกลูก
เออยิ้มตอนตอนตอนเจ๊โดนหกลูกไง
อืมแล้วก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าสุดท้ายจีฟี่เจเอาชนะมันได้
เป็นแชมป์อ่าเพราะว่าเขาแบบไป
คนเสียสละอยู่ตรงนี้
จริง
ที่โดนในโซเชียลกระหน่ำว่าไปทำไมไปแพ้เขาขนาดนี้เออไปทำไมก็นี่แหละไปไปให้มันเป็นภาระนี่แหละ
ไปทำไม จริง <laughs>
เออเอาแล้วนี่เดี๋ยวหลังจากนี้คุณกลับเกาหลีเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ ยี่สิบเก้านี่ครับครับ
ก็วันที่เทปนี้ on คุณกลับแล้ว
กลับแล้วผมกลับแล้ว
อ๋อมาแป๊บเดียวมาทำอะไรอ่ะ
มามาเดียวภารกิจเพื่อชาติครับซีเกมซีเกมใช่ซีเกม
อ๋อซีเกมโอเค โอเคเออเดี๋ยวรอติดตามในเพจหลักด้วยเพราะว่าตอนนี้เขากำลังคัดเลือกกันอยู่กำลังคัดเลือกกันอยู่นะ
เพจหลัก ครับเอฟซีออนไลน์ใช่ครับเรื่องอยู่ ครับผม
ส่วนที่เกาหลีเป็นไงผลงานล่าสุด
ก็ตอนนี้ก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายแล้วหรือเอ้ยเรียกว่าแปดคนดีกว่าเพราะมันแข่งแบบเดียว
เฮ้ย อ๋อเหรอ
แปดคนสุดท้ายแล้วครับใช่ครับ
ทัวร์นาเมนต์ใหญ่เลยของเขา
ใหญ่เลยครับก็ก็ง่ายคือทีมเอาง่ายทุกทีมมันจะมีสี่คนใช่ไหมก็คือทุกทีมก็สี่สี่สี่ไปเรื่อยคือตอนนี้ทั้งทีมตกรอบหมดแล้วหมายถึงว่าทีมผมอะ
อ่า เหลือคุณคนเดียว
ไอ้ควักอะไรต้องไปหมดแล้ว
เหลือมึงคนเดียว
เหลือผมคนเดียว
เฮ้ยเท่ากับหนึ่งในแปดที่เป็นจุ๊บ
ใช่ ใช่มีผม
และเจ็ดคนเป็นเกาหลีหมดเลย
ก็เกาหลีหมดเลยก็คือผมคนไทยคนเดียว
โอ้ต้องแหกด่าน
ใช่ต้องแหกด่าน
เออเอาลืมไปก่อนนะที่ว่ามันขายชาติเอางี้กูเชียร์มึงให้มึงเอาชนะเกาหลีให้ได้
ได้ ได้ครับ
เออคนไทยมันรักชาติไม่แพ้ใครหรอกเอานี้เริ่มจาก
จริง
trick ก่อนดีกว่า
อ่ะเอาเริ่ม trick นะอ่ะเจ๊เอ่ออยากรู้ trick อะไรครับ
เอา power shot
อ่า power shot power shot ก็คือกดปุ่มใช้ทักษะบุกกับใช้ยิงลูกปั่นก็คือถ้าถ้าจอยเจ๊ก็คือปุ่มซ้ายบนฝั่งซ้ายเนี่ยอ่าก็คือ
อ่า สองอันนี้
แอลหนึ่งกับ
สองอันนี้
แอล สอง
เออ
ครับกดพร้อมกันแล้วก็สี่เหลี่ยมเลย
ปึ๊บ
อ่าเจ๊เรียกอ่าอะไรงั้นแต่ว่า
อ๋อต้องกะให้มันเขียว
ต้องต้องการให้เขียวแล้วก็เรื่องเอ่อน้ำหนักเลยครับถ้าถ้าอยู่ประมาณ
อ๋อ ทำไมอะตอนนี้หนักเก้าสิบกว่าโลนี่หนักเกินไปเหรอหรือไง
ใช่ครับหนักเกินไปอะไรอ่ะ
อ้วน
หมายถึงว่าน้ำหนักความความแรงไม่ใช่น้ำหนักตัวเองสิอ่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค ปึ๊บ
สายบนอ่าอะไรอย่างนี้แต่ที่เจ๊ยิงไม่เข้าเพราะว่าอาจจะเกี่ยวเรื่องเอ่อน้ำหนักครับเอาง่ายถ้าเกิดมันมันไกลมากเจ๊ก็ยิ่งกดแรงได้เลยอะไรประมาณนี้ใช่คือที่ยิงไม่เข้าเพราะว่ามันอาจจะเบาไป
โอ้ อ๋อโอเคโอเค อืมอืมทีนี้ลูกที่เขาใช้กันอยู่ประจำเลยตอกไข่
ครับ ตอกเอ๋อเราคนก็เรียกตอกเอ๋อตอกไข่ถาเป็นจอยก็คือใช้ทักษะบุกกับทิศทางไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังของนักเตะครับ
เออ้ ทำไง
เอาง่ายอ่ะเอาง่ายตอนแรกคือเจ๊
มึงชัวร์ป่ะเนี่ยมึงสอนแล้วมึง
ถูว่าอ่ะเจ๊เจ๊เลี้ยงไปก่อนถูกไหมพอเจ๊จะกดเจ๊กดแค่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 นี้พออย่างงี้มาหนึ่งนะเอาเอาหนึ่ง
อ่า อ่า เนี่ย เนี่ย
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
มึงทำไม่ได้
ไม่ไม่ใช่จอย จอยมันไม่ติดอ่ะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยจอยกดห้ามไม่ได้
อ่าแล้วทำไง
ทุกคนมาหนึ่งนะไม่เมื่อกี้เราจะกดได้อ๋อได้แล้วมันอาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิค
ของปลอมแล้วเนี่ย
ของ
ของปลอม
อ่าได้แล้วเจ๊
บอกแล้วมันคนขายชาติเนี่ย
อ่ะผมว่าเจ๊ทำได้แล้ว
คนไทยเนี่ยพี่เชื้อมันแท้ๆให้มันสอนลูกง่ายๆมันยังทำไม่กักไม่ยอมสอนเราเลย
จริง ไม่ใช่เจ๊
ให้กูขยึกขยึกงี้แล้วมันก็บอกว่าตอกไข่ตอกเอ๋อไอเวน
อ่ะเจ๊ลองกดอ่ะเจ๊ต้องกดเฉียงสมมติถ้ามันหันหน้าไปไปขวาล่างเจ๊ก็ต้องกดเฉียงอ่าได้ได้ได้อ่าเมื่อกี้ติดละครั้งหนึ่งก็คือถ้ามันเฉียงเจ๊ก็ต้องกดเฉียงตามตามนิ้ว
อ่าโอเคโอเค นี่
ใช่
โอเค
อ่ะอ่ะสมมติเอาเงี้ยเจ๊ทำเริ่มจากเอ่อ basic ก่อนก็คือซ้ายตรงเจ๊ไม่ไม่อ่ะซ้ายตรงก็คือเนี่ยกดกด
อืม อ่า
แอล หนึ่ง แล้วก็นี่เห็นไหมเนี่ยก็คือเนี่ยเราหันขวาใช่ไหมแล้วก็เนี่ยขวาซ้ายขวาซ้าย
อืม อ่า อ๋อซ้ายขวาซ้ายเธอยกอยู่ในฟอ
ใช่อ่านั่นแหละ ในฟออะไรอะไรอ่ะขวาซ้ายขวา
ขวาซ้ายขวาเอ้ย
ก็คือทิศทางข้างหน้าอ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแห่ละ
นี นี่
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 นี่เป็นเป็นท่าที่นักแข่ง
อ๋อ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันก็คือเวลาการแข่งขันก็คือต้องมีช็อตให้ใช้ช็อตให้ใช้แน่นอนใช่
โอเคแล้วชิปชิปแบบหลุดเดี่ยวแล้วจะชิปข้ามหัวโก
คือการชิปเนี่ยความยากของมันคือนิ้วเราต้องตรงครับนิ้วเราต้องตรงก็คือสมมุติ
อืม นี่ไม่ได้แล้ว <laughs> นิ้วนิ้วงอ
อ่า ถ้าเกิดงอไม่ได้แล้วเออไม่ได้
หมดสิทธิ์แล้วนะกี้ ยังไงอ่า
ไม่ใช่หมายถึงชิปจริงๆก็อยู่ที่น้ำหนักกับทิศทางกันเลยครับทิศทางก็คือที่ผมบอกครับก็คือ
อ๋อ แล้วกดปุ่มยังไงกดปุ่มไหน
กดปุ่ม แอล หนึ่ง
นี่
แล้วก็สี่เหลี่ยมเลยแค่นี้สองปุ่มใช่ก็คือปุ่มใช้ทักษะบุกกับปุ่มสี่เหลี่ยม
อ๋อเหรอ อ๋อก็คืออย่างนี้สมมติหลุดมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่าหลุดไปแล้วเจเลี้ยงไปก่อนแล้วเจก็ปล่อยปล่อยวิ่งอ่าอย่างนั้นแหละ
อ๋ออย่างนี้เลยแล้วกะน้ำหนักเอาเอง
ใช่ใช่ แต่ว่าตอนยิงอ่ะผมแนะนำว่าให้ปล่อยปุ่มวิ่งดีกว่าเพราะว่าถ้าปล่อยปุ่มวิ่งอ่ะทิศทางมันจะแม่นขึ้นถ้าเราวิ่งแล้วเรายิงมันอาจจะควบคุมทิศทางใช่ใช่เหมือนก็เหมือนชีวิตจริงเลย
อ๋อ อ๋อโอเค มันคุมยาก อ่าสมมติหลุดมาอย่างนี้อ่าหลุด
อ่ะสมมติเจ๊กดกดวิ่งก่อนก็ได้อ่ะแล้วแล้ว
อ่าเนี่ยแล้วก็ปล่อยปึ๊บ
อ่ะปล่อย ไม่ไม่เจ๊กด แอล หนึ่ง ดิ
ก็มึงให้กูปล่อย
แอล หนึ่ง ค้างเลย
อ๋อ โอเค
ไม่อ่ะเจ๊เจ๊ลองวิ่งก่อน
อ่าหนึ่งครั้ง อ่านี่ปึ๊บ
อ่ะเจ๊ลองยิงอ่ะอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้
โอเคโอเคได้แล้ว
ความยากมันคือการกดน้ำหนักแล้วก็ทิศทางแหละ
แล้ว first touch ทำไง first touch
การ first touch เนี่ยมันจะกดได้สองแบบครับก็คือแบบแรกก็คือแบบนักแข่งใช้มันอาจจะยากหน่อยก็คือกดปุ่มวิ่งแล้วก็
อ่า ไม่มีอะไรยากไปหรอกมึงบอกมาเหอะอย่ากัก
ไม่ไม่ก็ไม่กักก็เนี่ยก็จะบอกไปไงขั้นตอนแรกก็คือกดปุ่มวิ่ง
เออ นี่ปุ่มนี้
แล้วก็ก้านฝั่งขวา
อ่า
ก้านฝั่งขวาคือการกดเอ่อทิศทางในการใช้ first touch ครับสมมติถ้าเราต้องการให้มันไปทางขวาเราก็กดขวา
อ๋อ ปึ๊บงี้แต่ต้องกดปุ่มวิ่งไว้
อ่ากดวิ่งอ่ากดวิ่งค้างเราเจ๊ก็แตะอย่างนี้ความยากคือมันต้องกดสองปุ่ม
อ๋อโอเคฟึบ ฟึบงี้
อ่าอะไรเงี้ย
ถ้าไปก็แต่ต้องกดนี้ค้างไว้
อ่าต้องกดค้างแล้วกดก้านฝั่งขวาด้วยนะ
สมมติบอลจะมาถึงเราเรากดนี้ไว้เลย
อ่าก็คือกดอ่ากดรอได้เลยถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วก็เลือกเลยจะไปขวาซ้ายฟึบฟึบอ่าโอเค
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ เอ่อขั้นตอนที่สองก็คือแบบแบบง่ายหน่อยก็คือกดวิ่งสองครั้ง
อืม
อ่าแค่อ่านั่นแหละแค่นั้นเลยแค่แค่วิ่งสองครั้งแล้วก็ตามด้วยทิศทางอ่าทิศทางที่เราอยากไปเลย
โอเค แล้วก็บังคับทาง โอเค
ใช่ก็คือกดได้สองแบบแต่ว่าต้องกดเปิดตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดใครอยากใช้วิ่งสองครั้งก็คือกดใช้ทั้งหมดนะครับก็คือเป็นเป็นขั้นตอนที่ง่ายสุดแล้วกัน
อ่า โอเคได้แล้วทีนี้เรามาสร้างทีมแล้วเดี๋ยวลงแรง
อ่ะ ได้อ่ะเดี๋ยวลงแรง
หนึ่งเกม
ได้
โอเค
ใครก่อน
มาเดี๋ยวกูกดให้มึงเดี๋ยวกดมึงพังอีก
อันนั้นก็ไอไอคอมตัวเก่าก็พัง
ใช่นี่นี่เขามาใหม่นี่คอมจากออรัสนี
ไอ่
ออรัสออรัส
ภาพลื่นเลย
เข้าเข้า JubJub ได้นะ JubJub รอรับอยู่
ได้ครับผมครับได้ครับ
ออรัสนี่เขาพอเขาใช้เล่นเกมอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช้อยู่แล้วใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ full อินเตอร์เป็นอย่างนี้ไว้เพื่อนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเรื่องเราจดก่อนมี อาร์ ไน
อืม
มีแบ็กซ้าย
อ่าแล้วก็โกโกมีแล้วซอมเมอร์
โกโกมีแล้วอ่ะแต่ความยากคือเราจะเพิ่มโกยังไงให้มันลงได้
หรือเซนเตอร์ไหมเราเปลี่ยนปาวาไหมปาวา
เพราะว่าเป็นใครอะหลังอินเตอร์เอาที่เจชอบเลย
วอเตอร์ซามูเอลมีไหม
ไม่มีเจไม่มี
คริสเตียนคีวูมีไหม
ไม่มี
นี่ไงเซฟานเดอร์ฟรายมีไหม
วิ่ง
วิ่งอื่นเหรอ
วิ่งจากกระเต่า
เต่า
ได้ เราต้องไปซื้อเวียร่าปีปีรองลงมาก่อนเดี๋ยวเพราะว่าแต้มมันเยอะไปหน่อยปีที่เจใช้อยู่อะ
วิเอรา
เพราะว่าถ้าเจเล่นแผน สี่ สาม ไอตัวกลางรับเราไม่ต้องเอาเก่งมากหรอกเอาแค่ตัวที่มันแค่รับรับก็พอเน้นเน้นรับจ่าเดี๋ยว
อ่าอ่า
มี
นี่ไง
เล่นได้เล่นได้ พี ที บี ก็เล่นได้ถูกด้วยครับแสนเดียวเอง
เออเอาไง บี ที บี กับ
เอ็มซี
เอ็มซี
ผมว่า เอ็ม ซี ดีกว่า
เชื่อมึงได้ปะเนี่ย
<laughs> ผมจะหลอกทำไม
มึงมีความรู้เรื่องเกมนี้ปะเนี่ย
โอ้โหผมผมเล่นมาพอได้โถ
พอได้นะ อ่าโอเคโอเคโอเคเอาตัวนี้นะ
ได้ครับ
ซื้อนะ
ซื้อมาเลย
<laughs> แต่บิ๊กชอบ
ครับ
มึงโดนด่าว่ามีความรู้เรื่องเกมนี้ไหม
อ่ะคือเออเราจะบิ๊กขำขี้คิกไงนะ
เฮ้ยได้แล้ว
<laughs> อ่าได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเราเราเบรกกันตอนนี้ถ้าเราใช้ซัมเมอร์ใช้ไม่ได้
เอางั้นเราเราเราลองเปลี่ยนเวล่าก่อนไหม
อาจจะต้องเปลี่ยนนะวีล่าเราลดมาอีกห้าถูกไหมเท่ากับเรามีสิบสองขาดอีกห้า ไม่พออ๋อมันยี่มันยี่สิบสองด้วยวีล่าปีนี้
อืม
ก็ต้องขาดขาดอีกหกรอน
หรือเอาแบ็คเป็นอาจารย์ยังไหม
มันต้องใช้ฝั่งซ้ายดิเจงั้นแบ็คมันจะขวาล้วนเลย
อาจารย์ยังก็เล่นซ้ายได้
ไม่แต่มันเท้าขวาล้วนนะเจเล่นได้ปะล่ะมันเปิดซ้ายไม่ได้เลย
เอาเหรอ เจ้ากันเซโร่ไหมเจ้ากันเซโร่เคยอยู่อินเตอร์
อ่าเข้าใจเออแม่จางเซโร่คันเซโร่ดูพอพอที่จะมีภาพอยู่
เออเจ้ากันเซโร่ไหม
เอ็ม ซี ยังพอแบบถูถ่ายได้อยู่อืมมันร้อยสิบเองแต่มันก็เอามาก่อนก็ได้เจ๊มันลดแต้มไง
อ่าโอเค โอเค
โค้ชเป็นรูเบนโมริมอยู่เหรอ อ๋อที่ผมที่ผมตั้งให้ได้ป่ะ
<laughs> เออก็มึงกันแหละ
รูเบนโมริมอุ้ยเมียว
โอเค
สเวนดูไลท์ อุ้ยตูเล่เจ๊มีตูเล่ด้วย
ใช่เพิ่งเปิดได้
เปิดได้อะเก่งเก่งมากนะตูเล่โอ้โหถ้าเคนบวกแปดนะเจ๊
ไม่ได้เลยตีบวกแม่งเลยไหม
ผมดูอยู่ หวดปะล่ะถ้าเจ๊ติดก็คือ
ได้
อ่าสิบเอ็ด เอ้ยเออได้เจ๊เจ๊เอาซอมเมอร์เข้าเลยเนี่ยเหลือหนึ่ง
มัว
ยานซอมเมอร์
เจนนี่รู้เรื่องแล้วทางนี้ได้
ตอนนี้ซ้ายบอดแล้วตอนนี้ใครกดแรงเจอเจ๊คือจอดแต่ฝั่งเจ้าแล้ว
เฮ้ยยังได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่เรา
ใช้งานใช้งาน
เราแลกกับโกเหนียวไง
โอเคถ้างั้นอินเตอร์ตอนนี้ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ไปก่อนเอฟพี
ครับ
เหลือหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยมาแก้กัน
โอเคอ่ะเราไปที่ยูไนเต็ดนะ
อ่ายูไนเต็ดเราได้
เนี่ยตอนนี้เป็นดาโลอยู่แต่บวกเก้า
อ่ะเปลี่ยนเลยเวลาโลกนี้เปลี่ยนเลยไม่ไหวถึงบวกสิบก็ไม่ไหวผมว่าเบคแฮมเจต้องเปลี่ยนแล้วปีเก่าไปแล้ว
เออ เหรอ
คันโตน่าก็ปีเก่าไปแล้ว
อืมเท่ากับว่าเราต้องขายคันโตน่ากับขายเบคแฮมใช่ป่ะ
ใช่แต่เจชอบเบคแฮมถูกป่ะ
แล้วซื้อใหม่สองคนนี้ ชอบ
งานก็ต้องไปอัพปีก็คือต้องขายตัวนี้แล้วก็ไปซื้อปีที่เก่งกว่า
ได้
ไอ้ผมว่าเราเราไปหาซื้อก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเพราะว่าเออเผื่อไม่มีเดี๋ยวขายไปตัวตัวไม่มีเล่น
<laughs>
อุ้ยมีขายเจ๊
เฮ้ยดีซี
ไม่อันบนถูกกว่าเจ๊ไม่เอาตัวถูกกว่าพลังเท่าเออเจ็ดล้านเอง
นี่เหรอ
แป๊บนึงนะเจเจลองเทียบพลังให้ผมดูหน่อยทำไมราคามันต่างเยอะจังวะ เราต้อง ดี ซี ดีกว่าแค่เกมรับคือเจ๊จะเอาเบคแฮมมาเล่นตรงไหนถามก่อนปีกใช่ไหม
ปีกขวาเลย
ถ้าปีกเจ๊ลองดูกดที่พลังแฝงอ่านิสัยอะไรอ่านั่นแหละงั้นผมว่าเจซื้อแค่
นิสัยเหรอ
ยู ที พอถ้าเจเล่นปีกนะ
ปีกนะ
อ่าเล่นปีกเอาแค่ ยู ที พอเพราะว่าปีนี้มันจะเด่นเรื่องเกมรับมากกว่า
โอเค
อุ้ยเขาเขาใจดีนะเขาขายราคากลางเลยนะ
โอเค
เอางี้ต้องถามเจด้วยกองหน้าแมนยูไนเต็ดเจชอบใครบ้างเด้อ
ชอบคันโตน่า
อ่าแล้วใครอีก
ชอบเบอร์บาตอฟแอนดี้โค
อ่า อ่านี่โคใคร
ฟาเบอร์ซี่รุดไฟสลอย
ฟานเบอร์ซี่อ่ะเจอัน
แล้วก็ฮอยลุน
ฮอยลุนเจมีอยู่แล้วผมซื้อให้แล้วนี่ไอยูโรอ่ะไอ
อันนี้คือตัวที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบอ่ะถ้าฟานเบอร์ซี่แต้มเจจะไม่พอหมายถึงแต้มจัดทีมอ่ะประเด็นคือ
อ๋อเออเออเออ
คือคันโตน่าเหรอ
หรือก็ใช้ตัวที่มีไปก่อน
เออเราใช้ตัวที่มีไปก่อนดีกว่าเพราะผมว่า
อ่าแล้วบูโน่บูโน่
อ่า search เลยเจบูโน่ผมว่าไม่น่ามีขายครับ
ยี่สิบสามอะไรเนี่ย
มันแพงมากเลยเจแต่เจชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบมากบูโน่เนี่ย
อาเจลองคิดภาพเมื่อกี้เบคแฮมที่เจซื้อพลังร้อยยี่สิบหกเจ็ดล้านเองอันนี้แม่งเท่าหนึ่งเลยนะ
อืม อ๋อ
แต่มันแพงมากผมว่ามันแพงเกินไปแพงเกินที่จะเราจะทุ่มอ่ะ
เกินกว่าจะรับได้
อืม
อย่างนั้นแล้วเบคแฮมเราเราเราซื้อไปอย่างเมื่อกี้
ซื้อมาแล้ว
งั้นเราขายตัวนี้ไหม
อ่าเราขายเลยก็ได้อ่ารูปนี่นี่ไม่ใช่นี่ปลดอันนี้ อ่านี้อ่า
<laughs> เฮ้ยมีคนซื้อดิ
อ่าเจ๊จะขายเขาเลยป่ะหรือเจ๊จะขายสูงก็ได้
เอาขายดิมันต่างกันนิดเดียว
อ่าขายเลยไป อ่าไป
อ่า
อ่า ผมว่าปาร์คผมว่าเจ๊ซื้อปาร์คด้วยหมายถึงว่าซื้อปาร์คปีปีเก่งมาเล่นกลางด้วย
โอเคได้
ราคาอาจจะไม่ได้เวอร์เท่าบูโน่แต่ว่า
อืม
เก่งกว่าลองดู ยู ที เลยเจ๊ปีท็อปเลยมีขายปะเอาว่ามีขายเห็นปะเจ๊เจ็ดล้านแปดเองพลังอุ้ยโอเคนะสองเท้าด้วยเห็นไหม
เอาไหม ห้าห้าด้วย
ใช่งั้นซื้อมาเลยเจ๊เพราะว่าแต้มแต้มเท่าไอ้บูโน่ด้วยสามารถเล่นปีกได้ด้วย
จัดเลยนะ
จัดเลยเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเจ๊สมมตินะถ้าเจ๊อยากขายมันมันสามารถขายได้หมายถึงว่าถ้าเกิดเราแบบเออมีคนรอซื้ออยู่แต่ถ้าบูโน่ผมว่ามันไม่น่าจะขายออกถ้าแบบถ้าคนแบบว่าไม่ได้ชอบจริงๆอ่ะ
อ๋อมีคนรอซื้ออยู่ โอเค
อ่ะปาร์คปาร์คแทนจอห์นเบสกันไหม
ได้โอเค
โอ้โหดูดิแค่นี้ขนาดเวลหนึ่งพลังเยอะกว่าไอ้เบสอีกนะตอนแรกเบสร้อยสามสอง
เออ แล้วเอาใครออกอีกกาบานี่ออกเอาไปแคมลงใช่ไหม
เอาอันนี้ออกเอาเอาพี่เบคมา เอาเว้ยร้อยสามสองแล้ว
อ่า
เอฟ พี เราเหลือสี่อ่ะต่อไปเราเราจะซื้อใครเจ๊
โอเค แบ็คไงแบ็คลูนี่ได้ตรงนี้ได้ปะได้ฮะ
เล่นได้แต่ว่าควรเปลี่ยนดีกว่าเจ๊มันช้าไปหน่อยปีกเจ๊เท่าใครอ่ะ
แรดฟอร์ดมาซิยาลซานโชกานาโช
แต่ตัวแต่แต่ตัวนะ
แต่ละตัว
อุ้ยมีขายโอ้แต่แพงไปหน่อยว่ะเจ๊สิบล้านเลยแพงกว่าบุไอ้ปาร์คกีซองเราอีก
เออ จริงๆจอร์จเบสก็ใช้ได้นะ
อ่ะถ้างั้นเราดูเบสด้วยหมายถึงว่าเบสปีปีเก่งขึ้นอ่ะ
ปีที่ไม่ปีตะกี้ฮะ
อ่าปีที่ปีไอ เจ เอ็น เอ็ม อ่ะอุ้ยมี
อือหือ
แต่แต่เก่งมากนะใช้คำว่าเก่งมากเลยไหนลองดู ดี ซี หน่อยเจ๊เผื่อมีขายเผื่อราคามันต่างกันอุ้ยราคาต่างกันเยอะนะ
โอ้ดีซีต่างเยอะนะต่างเป็นหมื่นเลยนะ
ลองลองดูพลังหน่อยเจ๊ลองเทียบพลังให้ให้ผมดูหน่อยกด ดี ซี อ๋อไอ เจ เอ็น เอ็ม หนักเกมรับเนี่ยไหนดูพลังแฝงหน่อยเจ๊ไอนิสัยครับอุ้ยอันนี้ดีกว่านะ
อ๋อ
ดี ซี ดีกว่านะมี finesse shot ด้วยมีพลังยิงปั่นด้วย
อ๋อเห รอ งั้นเอาดีซีไหม
เอาเอา ดี ซี ก็พอแล้วเพราะว่าราคามันแพงเกินไป
ปีที่เรามีอยู่ปีอะไรวะ
แอล เอ็น เลยปีเก่า
อ๋อเอาดีซีนะ
อ่า ดี ซี เลยครับอัพเออนี่คืออัพเลยอัพอัพที่อัพเอาเข้าทีมเหมือนเดิมสองตัวเราโดนไปเกือบสามสิบล้านแล้ว
โอเค
ตัว ตัวแมนยูมันแพงไงโอ้โหร้อยสามหกแล้ว วิ่งวิ่งเร็วมากเลยจอห์นเบสตัวเนี้ย
อืม ได้
โกอาจเจ๊อาจจะต้องใช้ชไมเคิลปีรองลงมาหน่อยสักประมาณสิบเจ็ดอะไรเงี้ยเพราะว่ายี่สิบสามมันเยอะไปนะเยอะมาก
หรือเป็น ดี เค อาร์ ได้ไหม
ก็ได้เดงอาก็เล่นได้แต่ประเด็นคือจะมีขายหรือเปล่าโอ้โหแต่มันห้าล้านเลยเหรอวะคนขายครับขายลดให้หน่อยได้ไหม
เอาไง
อ่าอันนี้แพงมากเลยอะแต่ว่ามันมันคุ้มกว่าแต่มันแพงมากอะแพงแบบแพงมากเลยอะ
อืม
อ่ะเอางี้ต้องถามเจ๊เจ๊เจ้าของไอเดีย
ไม่มีปัญหา
อ่ะงั้นจัดมาบวกเก้า เพราะว่ามันมันคุ้มที่ว่าแต้มมันน้อยไงแล้วแล้วมันใช้ได้ยาวๆเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนไง อ่าโอเคแต้มเหลือเก้าแล้ว
โอเค
ลูนี่โมเมนต์ไหม แต่แพงมากอันนี้คือแพงมากเลยดูเด็กสามสิบสามล้านแต่ว่าคุ้ม
อืม สามสามสิบสามล้านก็จะลดไปเหลือประมาณยี่สิบเจ็ด
เหลือเหลือเหลือยี่สิบเจ็ด
ไม่ติดแล้วถ้าลูนี่นี่สามารถไปเล่นปีกได้ปะ
ตอบโจทย์เลยวะ เล่นเล่นได้หมดเลยเจ๊ปีนี้สองเท้า
เอางั้นก็คุ้มมาดิ
มันก็คุ้มก็ใช่อ่ะคือเล่นได้ทั้งปีกกลางรุก ซี เอ็ม เล่นได้หมดเลย
เออจบไหมตัวนี้ลูนี่ตัวนี้จบไหม
จบจบ
ถ้าจบก็เอาจบดิจบก็จบจบก็เอาอ่ะนี่ตัวนี้นะเอานะ
อ่า อ่าเอาเลย
ซื้อนะ
ครับ
เอานะ
เอาเลยโอ้โหแสดงว่าเนี่ยดูนี่ตัวล่าสุดเพิ่งขายเบงนะแสดงว่าขายดีอ่ามาเลยโอ้โห
อ่าซื้อเลยนะเรียบร้อย
ทุกคนอันนี้คือ big deal เลยนะ <laughs> ครับถ้าเป็นถ้าเป็นในในฟุตบอลจริงคือ
มาแล้วมาแล้ว
big deal เลยนะ
เออนี่โอเคปึ๊บ
โอ้โห โคตรเก่ง
นี่
ผมว่าสี่เราเพิ่มแบ็คด้วย
เอฟพี
เพราะผมว่า
เออแบ็คเอาดาโลออกดีกว่า
อืมแมนยูแม่งข้อเสียคือไม่มีค่อยมีแบ็ค
อืมมันเพราะใช้แบ็คเป็นสิบปีบางคนอะแกรี่เนี่ยเป็นสิบปีเลย
ใช่เราดูตอนนี้เดแบ็คมีใครเก่งมั้ง
เออ นั่นน่ะดิ
เอางี้ในในตรงนี้เจ๊อยากเปลี่ยนใครมากที่สุดเดี๋ยวถามเจ๊อย่างงี้ด้วยใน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 ตอนเนี้ย
ก็เนี่ยจริงๆแบ็คลุคชอนี่โอเคแล้วฮะ
อ่าดูชอบเก่งอะเก่งสัตว์เลยอะ
จริงก็อยากเปลี่ยนนะใช่ไหมนี่อ่ะ
ดีเอ๊ะ เปลี่ยนเป็นใครอะถาม
เฉยๆอยากเปลี่ยนเป็นบูโน่
บูโน่เยอะถ้าบูโน่คือหมดตัวนะ
พอสโค
งั้นลองดูพอสโคเลยเจ๊เผื่อมันมีขายแล้วเฮ้ยมีขายว่ะ
อืมเอาไหม
สโคกับสวายไซเกอร์เจ๊ชอบใคร
สโคเอาเลยนะ
เอาเลยถ้าเจ๊ชอบมันก็คือจบแล้วแหละ
โอเค รู้เรื่อง
โอ้โหพลังเยอะเออคือเอาง่ายคือคืออัพปีเลยอะ
ปึ๊บ โอเคอ่ะรู้เรื่องทางนี้
อ่ะอันนี้คือโหดโหดจัดอ่ะเราผมว่าเราเก็บเงินไว้ไปเอาอินไอ้นี่เดี๋ยวอีกทีนึงเลยอินอินเตอร์เดี๋ยว
โอเคอินเตอร์ได้แล้วนี่อินเตอร์โอเค
เออเขาดูใหม่อินเตอร์ผมคาใจกับไอ้คาเซโร่อะไม่หนึ่งนะกองกลางไอวีถ้าไม่ใช่เวรอนเจชอบใคร
มีใครวะ
ปีโร่
เออปีโร่ซีดอฟเปรูปีโร่ได้หมดเลย
ชอบไหมปีโร่ อ่าปีโร่อ่าปีโร่ อุ้ยถูกยังวะ
อืม
เฮ้ยมันถูกยังวะมันดูไอ้ ดี ซี เจเจลองเทียบกับ M เอ็ม ดี แอล ให้ผมนะ โอ้โหเรื่องอะไรกลางใช้ใครเจเมียเวรอนมันยี่สิบหกไม่ได้งั้นก็ต้องเราก็ต้อง
เบรอน อืม ต้องยี่สิบเจ็ด
เอ็ม ดี แอล
เอ็มเดียวนะ
อ่าเราเราเอา เอ็ม ดี แอล มาก่อนดีกว่า
เอานะ
เอาเลย
ซื้อนะ
ครับไม่ไม่เวอร์มากเลย
โอเค
โอเค
แผนการเล่น
อนาคตผมว่าเจ๊
ปึ๊บ อ่าเนี่ยปีโร่
อ่าโหดแล้วอันนี้คือโหดมากโหดมากแล้วโหดกว่าไอไอเวรอนแล้วเวรอนรู้เรื่องแล้ว
โอเค รู้เรื่องแล้วนะ อ่ะแล้วทีนี้เรามาเคลียร์ของไหม
อ่าเนี่ยเปิดมา ร้อยสี่สิบเก้าชิ้นปะ ก็ยังดียังดีถือว่า
อ๋อนี่ก็
มีเงินเพิ่มเข้ามาหน่อยให้มันสบายใจขึ้นมาหน่อยให้มันอุ่นใจหน่อยมันลดไปเยอะแล้วโหแสดงว่าคลิปนี้เราสร้างทีมเกือบร้อยล้านเลยนะร้อยล้านล้านในเกมนะเจ๊
ให้มันอุ่นใจหน่อย อืม ร้อยล้านล้านเลยเหรอ
ก็ก็แรกมีแปดเจ็ดอ่ะหายไปเจ็ดสิบอ่ะหกสิบกว่าเจ็ดสิบอ่ะเกือบร้อยล้านอ่ะ
เออ ตอนแรกมีแปดเจ็ดหายไปหกสิบเจ็ด
อ่า
เออแต่ว่าตอนนี้เราก็คือครบแล้วฮะ
เราเราครบแล้วแต้มเราตันแล้วต่อไปเราเหลือแค่แมนยู
อ่านี่คืออินเตอร์นะ
อินเตอร์
แล้วก็ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ดอ่ะคือเห็นภาพชัดเลยว่าแบบเปลี่ยนชัดเจนเลยว่าแบบเก่งขึ้นอ่ะ
นี่คือชัดเจน เปลี่ยนโฉมเลย
เปลี่ยนโฉมเลย
โอเคทางนั้นในตัวที่มีมีอยู่นี่เราเราขายไหม
เราขายก็ได้สอง
โอเค
เคนไม่ออกแน่นอน
เคนเคนตีบวกไหม
โหถ้าตีติดคือคลิปนี้คือแบบมีคนแบบคือมีคนจะทักมาขอเจ๊เลยผมกล้าพูดเลยว่าเจ๊ขอซื้อหน่อยครับเลย
เอาไหมลองไหม
ก็ได้ถ้าจะก็คือถ้าติด
ก็ไม่ลงแรงแล้ว
เออถ้าค่าติด
เคนี้คอนเทนต์ล้วนๆอ่ะ
คอนเทนต์เลยอันนี้ถ้าติดคือผมบอกเลยว่า
ทำไง
มาดึงนะผมเราต้องดูก่อนว่ามันแพงหรือเปล่าหมายถึงว่าซื้อตัวมาตีบวก
อ๋อแล้วก็
เอ้ยมาดึงนะคามาดิก เอ้ยผมว่าเจ๊ตีได้นะผมว่าพอนะ นึงเจ๊เราเราขายตัวพวกนี้ก่อนเจ๊นึงเดี๋ยวเราค่อยไปยุ่งกับเคนทีละ
ยาย่าไหมยาย่าขายไหม
ยาย่าขายเลยขายออกแน่นอนผมมั่นใจเลยเขาออกว่านี่เห็นไหมยาย่า
นี่นะ เอาไงตีไหมตีนี่คือหมดตูดเลยฮะ
หมดตัวเลยแต่ถ้าถ้าติดคือผมบอกกับเจ๊ร่ำรวยเลย ผมกล้าพูดเลยว่าเจ๊ร่ำรวยเลย
แล้วไอ้นี่แม่งโคตรแบบว่า
โคตรยุเลย
ไอ้โคตรจับไอ้นี่แล้วก็เลยเสี่ยงทายสุดๆแล้วเงินหมดแล้วทำไงอ่ะ
เออ ก็เดี๋ยวเจ๊ค่อยเติมใหม่ไงแบบเจ๊อยู่แล้วเพราะว่าทีมเราก็แน่นอยู่ตัวนี้เราเออทีมทีมเราเล่นได้สบายแล้ว
อ๋อทีมเราอยู่แล้วตอนนี้ โอเคโอเค
เราเราอยู่แล้ว
ลองมาล่ะ
ก็ได้เจ๊อาการว่าผมไม่ได้อยู่แล้วผมผมเป็นสายสายสายยุให้คนดูอยู่แล้ว
เอาลองดูมา
อ่ะลองดู เพราะว่าขายไม่ขายไม่ออกแฮร์รี่เคนตัวเนี้ย
อ่ะ
อ่ะแล้วเจ๊กดคลิกที่ไอ้คามาริกกับโซลังกี้เลยโอเคแล้วเจ๊กดคลิกซื้อที่ไอ้ไอ้คามาริกเลยเพราะว่ามันถูกอ่ะกดซื้อมาสองตัวเจ๊เพราะว่าเขาขายถูกสุดเลย
เนี่ยเหรอ
อ่ะกดรับบัญชีอะเจ๊ เฮ้ยตื่นตื่นเต้นแทน
อ่ะ
อ่ะกดคลิกไปก่อน
ปึ๊บปึ๊บ
แล้วเจ๊กดซื้อนักเตะมาขายตัวหนึ่ง
อืม
เจ๊ต้องดูเดวิดหน่อยมันถูกสุดอะแปดล้านกดคลิกเข้าไปนะถูกสุดครับ
นี่นะ เอาเลยนะ
เอาเลยเจ๊ตื่นเต้นแทนเหรอหมดตัวจริงทุกคนตีบวกเอาง่ายคลิปนี้ร้อยร้อยล้านล้านทำทีมแล้วก็พังทีมอยู่อยู่ในเอาละเอาละ
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
ครบแล้วเจ๊เรากดเรากดนักเตะของฉันแล้วก็คลิกเดวิดโอ้โห เอาง่ายเจ๊ทีมเจ๊ตอนเนี้ยเจ๊จำไว้นะ
อ่า
ร้อยแปดสิบแปดล้านล้านถูกป่ะ
อ่า
ถ้าเจ๊ตีมันติดอ่ะ
อ่า
เนี่ยก็คือก็คือทีมเจ๊ทั้งทีมได้เลย
คือตอนเนี้ยคลิปเนี้ยกูหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืมอ่า หมดเงินอ่ะถ้าเป็นเงิน M ก็คือร้อยยี่สิบล้านล้าน
ร้อยยี่สิบล้านเอ็ม
กลมๆ กลมๆน่าจะประมาณห้าหกหมื่นมั้งเอ้ยผมว่าเกินว่ะประมาณประมาณห้าหมื่นเจ็ดหมื่นประมาณนี้
เป็นเงินบาทอะ เลอ
อืม
ตอนนี้แค่ขายคลิปคลิปเดียวที่กูโดนไปแล้วเจ็ดหมื่น
คลิปเดียว ใช่
มึงบินจากเกาหลีเพื่อมาหลอกกูป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ ผมได้ผมจะมามาทำทีมไงใช่
อ๋อเอาไงดีลุยนะถัดไปนะ
ก็ก็จัดเราเรารอดไหมเราเราชนเราเจ๊มีสูตรเลยไหม
ไม่มี
ผมก็ไม่มีนะผมให้เจ๊คลิกเลย ทีมเจ๊
มีป้องกันอะไรไหมไม่มีเลยเหรอ
ป้องกันไม่ได้เลย
เหรอ
ใช่อันนี้คือเสี่ยงโชคเลย
โอ้ อย่าลุ้นใช่ไหมแล้ว ตื่นเต้นว่ะมึงกดให้ดีวะกูไม่กล้ากดวะ
โอ้โหแล้วพี่โยนความกดดันให้ผมโอเค
เฮ้ยมึงแข่งเหรียญทองเหรียญทองมาขนาดนี้แล้วมึงจะมากดดันอ้าวมึงกลับมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มันต้องใช้สูตรดิใจเย็นเจ๊ใจเย็น
อ๋อ โอเค
โอเค
เออ
เอาทุกคนเออผ่านมือ
ไม่เป็นไรเชื่อมั่นในตัวเพื่อนรักอยู่แล้ว กูประสานคอท้ายทอยรอเลย
โอเค แฮร์รี่เคนครับบวกแปด เราอยู่หน้านี้ก่อนนะรอทนดูหน้ามันก่อน คือตื่นเต้นกว่าแข่งกันเนี่ยคือตื่นเต้นกว่าแข่งที่เกาหลีกันทุกคนเนี่ยตัวเนี้ย ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยตอนนี้
แล้วนักเตะขวัญใจกูด้วยแฮร์รี่เคนเนี่ย
อืม อ่ะอาเจ๊ไปอะไรดูเลย ผมผมจริงเหรอ อ่ะโอเคทุกคนมา เราต้องเชื่อมั่นนะ
เออกูเชื่อมั่นในตัวมึงอยู่แล้วเพื่อนนี่มือประสานท้ายทอยเลยนี่
เอ้ย มาทุกคนผมมั่นใจละ
แล้วถ้ามันแตกมันจะลงไปอยู่อะไรหนึ่งเลยเหรอ
มันอยู่มันมันก็อยู่ที่สุ่มอ่ะ
อ๋อโอเค
ก็อาจจะอาจจะได้เจ็ดกลับมาอาจจะได้หกห้าสี่สามก็แหละ
ไม่เป็นไรไม่แคร์เพื่อน
ไม่แคร์ใช่ไหม
อ่าถ้าได้ก็คือกรี๊ดอะถ้าไม่ได้ก็ก็ก็กรี๊ดเหมือนกัน โอ้ย
เอานะเอางี้ดีกว่าเจ๊เจ๊เจ๊ปิดตาไหม
มา ไอตาเหรอ
อ่ะก็จะลุ้นหน่อยไอ้เจ๊ดู
อ่าได้ได้ได้
อ่ะโอเค เอาทุกคนและนี่คือแฮร์รี่เคนบวกแปดยี่สิบห้า ที โอ ที วาย โนมินีครับ ไปแล้วครับ ร้อยยี่สิบล้านละกลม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 ๆน่าจะประมาณห้าหกหมื่นมั้งเฮ้ยผมว่าเกินว่ะประมาณประมาณห้าหมื่นเจ็ดหมื่นประมาณนี้
อ๋อยี่สิบล้านเอ็ม เป็นเงินบาทอะ เลอ
อืมหมดตูดเลยแต่ถ้าถ้าติดคือผมบอกเลยเจ๊ร่ำรวยเลย ผมกล้าพูดเลยว่าเจ๊ร่ำรวยเลย
โอ้ โอ้ โหสุดยอด
ไอ้เหี้ยเอาเลยช่วยเลย ไอ้เหี้ยเป็นยังไงอะ
โอ้ ขนลุกเลย อุ้ย กูแบบมึงเงียบๆกูนึกว่าแตกแล้วกู
เหี้ยติด เหี้ยติดได้เหรอ
เฮ้ย โหจัดโอ้
เหี้ยคือสดๆเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
โหใจเต้นตุบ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 เลยอะ
โอ้โห
โคตรมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยคลิปนี้ผมบอกเลยปังอะโอ้โห แงมือผมเจ๊
สุดยอดเพื่อน ให้รู้ให้รู้บ้างว่าใครเป็นใคร
เอา จริงก็คือเนี่ย
หลังจากนี้ไม่มีคำว่าเกลือไม่มีคำว่ากากอีกต่อไปเมื่อเราอยู่ด้วยกันเพื่อน
ไม่มี ใช่โอ้โห ใช่เราต้องรวมมานะเจ๊
เออโอ้ย
โอ้โหได้เคนหกแปด
โอ้ใจมันเต้นตุบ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 
ไม่ตอนผมตีผมไม่แต่ไอเต้นที่ผ่านนะเจ๊ลองนึกภาพไปเรามีเงินเจ็ดหมื่นอะเราเอาไปเสี่ยงเสี่ยงโชคกับอะไรไม่รู้อะก็คือแบบ
เสียโชคกับมึงนี่แหละ
ไม่เจ๊รู้ว่าการตีบวกแปดอะโอกาสติดมันน่าจะสี่เปอร์เซ็นต์นะจากร้อยหนึ่งอะ ใช่ครับอันนี้คืออันนี้คือ fact นะคือเรื่องคือเรื่องจริงเลยก็คือสี่เปอร์เซ็นต์ครับอันนี้อันนี้โคตรคุ้มอันนี้คลิปนี้คุ้ม
โหดจัดเลยว่ะ อันนี้อันนี้โอเคนะ
คุ้มมาก เจ๊เก็บไว้ก่อนนะอย่าขายนะผมบอกก่อนนะ
อืม
เก็บไว้เก็บไว้นะตัวเนี้ย
เก็บไว้เลยเก็บแช่ไว้
อ่าเก็บแช่ไว้
เพราะนั้นใครอยากได้ก็อดทนไปเพราะว่าตัวนี้อยู่กับเจ๊แล้ว
เออทนไหม นี่ เออตีเองก็ได้ โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
ทำไมคลิปนี้มันดูคุ้มกว่าเราเปิดการ์ดอีกเหรอเจ๊
นั่นเลยวะ
เออ
นี่เราไปดูมูลค่าทีมได้ไหม
ได้เอางี้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเอาง่ายเจ๊จำนี้ไว้นะเอาไปหนึ่งนะขอสักครู่อ่ะทุกคนดูค่าทีมเจนะครับร้อยแปดสิบแปดล้านล้านนะก็คือโหดแล้วนะแล้วที่ทุกคนดูตรงนี้ครับอ่ะผมจะเอาเคนแฮร์รี่เคนเข้าทีมนะใครออกดี
อ่า ใส่เข้าไป เอาฮอยลุนออกไป
ใครโดนเลยนะ อ่ะแล้วเรามาดูค่าทีมอีกรอบนึงครับทุกคนโอ้โห
โอ้โห
คือเท่ากับเจ๊ทำทีมมาตั้งแต่เกมเปิดอะเออก็คือแบบตัวเดียวอะ
เออ นี่คือโหดสุดแล้วตอนนี้
โหดโหดสุดๆอะ
ใครก็ได้เกมนี้ใครก็ได้
เออใครก็ได้อันเนี้ยเออใครก็ได้ ใครก็ได้คลิปนี้
บอกแล้วว่าชอบแฮร์รี่เคนจริงๆนี่ยอมเสี่ยงตีเลย
อืม
มันอยู่ไหนก่อนตอนนี้อ๋อนี่นะ
ใช่ ครับเอาโอพอสโคไม่เราแค่มาลองเล่นก่อนแล้วกันอ่าลองเล่นก่อน
เอาได้ได้ได้ เอามาลองดูเฉยๆยังไม่ได้เล่นด้วย
นะลองดูอ่าลองดู
อ่าโอเคเอาสโคออกนะ
ครับ
อยู่ไหนวะ
เนี่ยเคนอยู่ข้างบนเลยเจ๊ตัวบนสุดเจ๊ไม่ต้องดูไกลเลยเพราะว่ามันพลังเยอะสุดแล้วเนี่ยนะ
อืม
สุดหล่อตัวบนสุดอะ
อ่ะแล้วก็เอาไปยืนนี่
อ่ายืนนี่ก็ได้
อ่ะอย่างนี้ได้ไหม
อ่าอ่าอย่างนี้ได้อย่างนี้ก็ได้
โอ้โหร้อยสามแปดเลยเหรอ
อันนี้แค่อันนี้ยังยังไม่รวมพวก boost full team นะอ่าเพราะว่านี่เรา full แมนยูไงถ้ามันเราไป
อ่านี่คือ อืมอืม
boost บาเยิร์นให้มันอะไรก็พลังก็มหาศาล
อ๋อนี่คือเวลหนึ่งเองด้วย
ใช่
โอ้แฮร์รี่เคนโหดจัด
อืม
อ่ะนี่ก็คือเป็นทีมในฝันนะเพราะว่ามันต้องฝันแล้วเพราะแฮร์รี่เคนมันไม่มาไง
อืม
ก็ฝันต่อไป
ใช่ครับ
แต่คลิปนี้กูว่ากูตื่นเต้นเกินไปแล้ววะห
เออผมก็ตื่นัเต้น
วใจกูจะวายแล้วกูว่าพอก่อนดีกว่าเออนะอ่ะ
เออ โอ้โหตื่นเต้นเลย
โอ้ยอ่ะติดตามได้ที่ไหนเพื่อนตอนนี้เห็นทำผงทำเพจด้วยช่วงนี้
ก็ มีข่าวบอลมาแล้วก็คือมีทีมก็คือ
เออเยี่ยม
Facebook TikTok YouTube search ว่า JubJub ได้เลยครับทุกช่องทางภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ
ภาษาอังกฤษนะ ได้เลยฝากฝากด้วยเพื่อนรักของเจเองก็เดี๋ยวตามเชียร์เขาด้วยแล้วกลับไปเกาหลีแข่งที่เมื่อไหร่
ครับผม ครับ ได้ แข่งวันที่สองมิถุนาครับรอบแปดรอบแปดคนสุดท้ายสองมิถุนา
สองนะ โอเคแล้วแล้วต่อไปก็คือถ้าเข้ารอบก็
ถ้าเขารอบมาแข่งอีกที week หน้าก็คือวันที่เจ็ดครับ
ก็ week ต่อ week
ใช่ week ต่อ week ถูกต้อง
โอเคเอาฝากติดตามในแฟนเพจเขาแหละเดี๋ยวเขาลงตารางแข่ง
ครับมีอัปเดตใช่ครับใช่
ว่าแข่งเมื่อไหร่ก็ไปลุ้นไปเชียร์
ใช่ครับ
เขาแบบเพื่อนรักคนนี้ไม่ใช่คนขายชาติแต่อย่างใดเป็นคนที่สู้เพื่อประเทศชาติเรา
จริงสู้ประเทศชาติไทย
เออสู้เพื่อบ้านเรา
เออเดี๋ยวซีเกมก็ต้องเชียร์ผมด้วยเออ
เออซีเกมเขาให้กูพากผมไม่รู้นะ
เอ้ยเจ๊พลาดเหรอโอเคครับ
ถ้ากูพากมึงแชมป์ชัวร์ใครแล้วก็เหรียญทองไปทีละ
เหรียญทองก็ชิงกันเองเลยอ่ะชิงกันเลยพี่รัก
ทีดีคีนไง ทีดีคีนไงที่ที่เออไปแคมไงตอนนั้นชนะเวียดนามไง
เบคแฮมแม่ยิงไกลลูกตำนานใช่เนี่ยก็มีนะทีมเรา
เออโอเค
ครับ
อ่ะตอนนี้ฝากติดตาม JubJub ด้วยแล้วอย่าลืมติดตามเจ๊ดำด้วยกับแก้เกินเกมทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตัวนี้พระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ <laughs> แฮร์รี่เคนบวกแปด
ไปเว้ย
<laughs> ไปเว้ย